มาระโกบทที่สี่ และพระเยซูทรงสอนที่ริมทะเลสาบอีก ฝูงชนรุมล้อมพระองค์แน่นขนัด จนพระองค์ต้องเสด็จลงไปประทับนั่งในเรือ ขณะที่ประชาชนอยู่ที่ชายฝั่ง พระองค์ทรงยกคำอุปมาสอนหลายสิ่งแก่พวกเขาว่า ฟังเถิด ชาวนาผู้หนึ่งออกไปหว่านเมล็ดพืช ขณะที่หว่าน บางเมล็ดก็ตกตามทางและนกมาจิกกินหมด บางเมล็ดตกบนพื้นกรวดหิน ซึ่งมีเนื้อดินน้อย จึงงอกขึ้นโดยเร็วเพราะดินตื้น แต่เมื่อแดดเผาก็เหี่ยวไปเพราะไม่มีราก บางเมล็ดตกลงกลางพงหนาม ต้นหนามก็งอกคลุมจึงไม่เกิดผล แต่ยังมีเมล็ดบางส่วนตกบนดินดี งอกขึ้นมา เติบโตและเกิดผล สามสิบ เท่า หกสิบ เท่า หรือถึงร้อยเท่า และพระเยซูตรัสว่า ใครมีหูจงฟังเถิด เมื่อทรงอยู่ตามลำพัง สาวกทั้งสิบสองคนกับคนอื่นที่แวดล้อมพระองค์อยู่ทูลถามพระองค์เกี่ยวกับคำอุปมาเหล่านั้น พระองค์ทรงบอกพวกเขาว่า ความลับของอาณาจักรของพระเจ้าทรงโปรดให้พวกท่านรู้ ส่วนคนนอกนั้นทุกอย่างจะใช้คำอุปมา เพื่อว่าพวกเขาจะดูแล้วดูเล่า แต่จะไม่มีวันประจักษ์ และจะฟังแล้วฟังเล่า แต่จะไม่มีวันเข้าใจ มิฉะนั้นแล้ว เขาจะหันกลับมาและได้รับการอภัย และพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า พวกท่านยังไม่เข้าใจคำอุปมานี้หรือ ถ้าอย่างนั้นจะเข้าใจคำอุปมาทั้งหลายได้อย่างไร ชาวนาได้หว่านพระวจนะ บางคนก็เป็นเหมือนเมล็ดที่ตกตามทาง ทันทีที่เขาได้ยิน ซาตานก็มาฉวยเอาพระวจนะที่หว่านลงไปในเขา บางคนก็เหมือนเมล็ดพืชที่หว่านลงบนพื้นหิน เมื่อได้ยินพระวจนะแล้วก็รับไว้ทันทีด้วยความยินดี แต่เนื่องจากไม่ได้หยั่งรากลึก จึงคงอยู่เพียงชั่วคราว เมื่อเกิดปัญหาหรือการข่มเหง เนื่องด้วยพระวจนะนั้น พวกเขาก็เลิกราไปอย่างรวดเร็ว บางคนเหมือนเมล็ดพืชที่หว่านลงกลางพงหนาม คือได้ยินพระวจนะ แต่ถูกความพะวักพะวนในชีวิตนี้ ความหลอกลวงของทรัพย์สมบัติ และความอยากได้ใคร่มีในสิ่งต่างๆ เข้ามารัดพระวจนะนั้น ทำให้ไม่เกิดผล คนอื่นๆเหมือนเมล็ดพืชที่หว่านลงบนดินดี คือผู้ที่ได้ยินพระวจนะและรับไว้ และเกิดผล สามสิบ เท่า หกสิบ เท่า หรือถึงร้อยเท่าของที่หว่านลงไป พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า ท่านไม่เอาตะเกียงวางไว้ใต้ถัง หรือวางไว้ใต้เตียงใช่ไหม ตรงกันข้าม ท่านย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียงไม่ใช่หรือ เพราะสิ่งที่ซ่อนเร้นจะถูกเปิดเผย สิ่งที่ปิดบังไว้จะถูกเปิดโปง ใครมีหูที่จะฟังก็จงฟังเถิด พระองค์ตรัสอีกว่า จงพิจารณาสิ่งที่ท่านได้ยินอย่างถี่ถ้วน ท่านตวงให้ไปด้วยทนานอันใด ท่านก็จะได้รับเท่ากับทนานอันนั้น และได้รับมากยิ่งกว่านั้นอีก ผู้ใดมีอยู่แล้วจะได้รับเพิ่มขึ้น ส่วนผู้ที่ไม่มี แม้ที่เขามีอยู่ก็จะถูกริบเอาไปจากเขา พระองค์ตรัสด้วยว่า อาณาจักรของพระเจ้าเป็นเหมือนคนหนึ่ง หว่านเมล็ดพืชลงในดิน ทั้งวันทั้งคืน ไม่ว่าเขาหลับหรือตื่น เมล็ดพืชก็งอกและเติบโตขึ้น แม้เขาไม่รู้ว่ามันงอกขึ้นได้อย่างไร ดินทำให้มันงอกเป็นต้นอ่อน แล้วออกรวง จากนั้นมีเมล็ดข้าวเต็มรวง เมื่อข้าวสุกแล้ว เขาก็ใช้เคียวเกี่ยว เพราะถึงฤดูเกี่ยวแล้ว พระองค์ตรัสอีกว่า พวกเราจะเปรียบอาณาจักรของพระเจ้ากับอะไรดี หรือจะยกอุปมาใดมาอธิบาย อาณาจักรของพระเจ้านั้นก็เปรียบเหมือนเมล็ดมัสตาร์ด ซึ่งเป็นเมล็ดที่เล็กที่สุด เมื่อเพาะลงในดิน แต่เมื่องอกขึ้นก็เป็นต้นใหญ่ที่สุดในสวน แผ่กิ่งก้านสาขาจนนกในอากาศมาพักอาศัยในร่มเงาได้ พระเยซูทรงยกคำอุปมาที่คล้ายกันนี้อีกหลายเรื่องมาตรัสกับพวกเขาเท่าที่พวกเขาจะเข้าใจได้ พระองค์ตรัสกับพวกเขาเป็นคำอุปมาทั้งสิ้น แต่เมื่อพระองค์ทรงอยู่กับเหล่าสาวกตามลำพัง ก็ทรงอธิบายทุกสิ่ง เย็นวันนั้นพระองค์ตรัสกับเหล่าสาวกว่า ให้เราข้ามไปอีกฟากหนึ่งเถิด พวกเขาก็พาพระองค์ไปในเรือที่ประทับอยู่นั้น โดยละฝูงชนไว้ข้างหลัง และมีเรืออื่นๆหลายลำตามพระองค์ไปด้วย เกิดพายุร้ายคลื่นซัดท่วมจนเรือจวนจะจมแล้ว พระเยซูทรงหนุนหมอนบรรทมอยู่ท้ายเรือ เหล่าสาวกมาปลุกพระองค์และทูลว่า พระอาจารย์ พระองค์ไม่ทรงห่วงว่าเราจะจมน้ำตายหรือ พระองค์ทรงลุกขึ้นห้ามลมและคลื่นว่า เงียบ จงสงบนิ่งเดี๋ยวนี้ แล้วลมก็หยุดพัด ทุกอย่างก็สงบนิ่งอย่างสิ้นเชิง พระองค์ตรัสกับเหล่าสาวกว่า ทำไมจึงกลัวนัก พวกท่านยังไม่มีความเชื่ออีกหรือ เหล่าสาวกแตกตื่นตกใจ ต่างถามกันว่า พระองค์ทรงเป็นใครหนอ แม้แต่ลมและคลื่นก็ยังเชื่อฟังพระองค์ เอเมน